สวัสดีครับเรามาดูวิธีการลงทะเบียน Botkub นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ หลังจากที่เราได้รับลิงก์จากผู้แนะนำนะครับ ก็มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับพอเราคลิกเสร็จปุ๊บเข้ามาหน้านี้ก็ให้เราดูว่าชื่อผู้แนะนำนะครับ ตรงไหมตรงเป็นใช่คนที่แนะนำเรามาหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนสำคัญส่วนที่ 2 คือสายงานตรงนี้ไม่ต้องตกใจว่าถ้าไม่ใช่ชื่อของคนที่เรารู้จักนะครับ เพราะว่ามันเป็นการรันตามระบบเนาะอาจจะเป็นชื่อของคนที่ ผังด้านบนส่งลงมาแล้วก็รันไปตามลำดับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ส่วนที่ 3 คือดูว่าเป็นเราอยู่ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายของผู้แนะนำเรานะครับ ต่อมามาดูเรื่องของชื่อและนามสกุลนะครับ ตรงนี้กรอกเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ เช็คให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็อีเมลที่เราสามารถเข้าใช้งานได้นะครับ รหัส 2 ครั้งให้ใส่รหัส ให้ตรงกันเป็นการ confirm นะครับ ก็เป็นตัวเลขและตัวอักษรภาษาอังกฤษได้นะครับ ก็ประมาณสัก 6 ตัวก็กำลังดีนะครับ แล้วก็ จะมีเรื่องของการติ๊กตรงคำว่าฉันยอมรับเงื่อนไขและข้อกำหนดนะครับ ต้องติ๊กนะครับ ถ้าไม่ติ๊กเข้าไม่ได้นะ แล้วก็คลิกลงทะเบียนนะครับ หลังจากคลิกลงทะเบียนเราก็จะเข้าไปในสู่หน้าเว็บไซต์ของบริษัทนะครับ ในส่วนของหน้าเว็บไซต์บริษัทก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ในช่วงเวลานี้ผมคิดว่ายังไม่ต้องไป สนใจข้างล่างมากมายนะครับ สิ่งที่เราควรทำตอนนี้คือการเข้าไปเอาลิงก์นะครับ เข้าไปเอาลิงก์เพื่อที่จะส่งต่อให้ทีมงานของเราสมัครต่อให้เร็วที่สุดนะครับ ให้มองไปที่มุมขวาด้านบนนะที่เป็นรูป ขีดขีด3ขีดนะครับ คลิกไปแล้วก็ไล่มันตามเมนูนะครับ ทางซ้ายมือเขียนว่าระบบสมาชิกอยู่ล่างสุดเลยนะครับ เราคลิกตรงคำว่าระบบสมาชิกเข้าไปนะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้คือหน้าล็อกอินนะครับ คือหน้าล็อกอิน สิ่งที่เราจะต้องกรอกในหน้านี้ก็มีอีเมลนะครับ อีเมลที่เราใช้สมัครเมื่อสักครู่ แล้วก็ตัว password ที่เรากรอกลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกคำว่า let's go นะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบของตัวเราเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสู่ระบบแป๊บนึง ครับผมหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วเราก็จะเจอหน้านี้ก่อนนะครับ ก็ ให้เราดูตรงนี้นะครับ ตรงมุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลยเป็น 3 ขีด คลิกปุ๊บก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะครับ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ให้เราไล่ดูตามเมนูนะ ดูเมนูนี้ครับ ดูเมนูที่เขียนว่าธุรกิจ คลิกตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม drop down ลงมา คลิกนะครับ คลิกเสร็จปุ๊บก็ให้ เลือกตรงนี้ครับคำว่าแนะนำเพื่อนนะครับ คลิกเข้าไปตรงนั้นเลย นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะ อาจจะต้องไปแตะทางด้านซ้ายนิดนึงเพื่อให้หน้าต่างมันพับไป ครับก็จะเจอลิงก์แล้วนะครับ ก็กดคัดลอกนะครับตรงนี้ค่า default เขาจะเป็นฝั่งซ้ายก่อนเขียนว่าดิ่งขาซ้ายนะครับ ถ้าเราคัดลอกตรงนี้แล้วเราส่งลิงก์ให้ทางทีมงานนะครับ ทีมงานที่ได้รับลิงก์นี้เขาก็จะไปอยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับ แต่ถ้าเราจะส่งไปทางด้านขวาก็มาคลิกตรงนี้ครับเดี๋ยวสังเกตตรงนี้นะ ตรงนี้ที่เขียนเป็น 1M ใช่ไหม 1M ตัวท้ายนะ พอเราคลิกเป็นดิ่งขวาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนเห็นไหมลิงก์ก็จะเปลี่ยนแล้วเราก็กดคัดลอกแล้วก็ส่งต่อไปได้ ลิงก์ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่ จะ fix ไว้เลยนะครับ เราสามารถที่จะคัดลอกแล้วไปเก็บไว้ตรงไหนที่ใดที่หนึ่งก็ได้ เพื่อที่จะได้ส่งต่อได้สะดวกนะครับต้องไม่ต้องเข้ามารับมาเอาลิงก์ตรงนี้ที่ตรงนี้ทุกครั้งก็จะอาจจะต้องเข้ามายุ่งยากเนาะไป save ไว้เลยนะ สำหรับคลิปนี้จะบอกแค่นี้แหละวิธีการลงทะเบียนแล้วก็วิธีเข้ามาเอาลิงก์นะครับ ก็ส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวเราก็มาดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ